สวัสดีครับ วันนี้ช่องทีมทองคำ Channel นะครับ ก็ เกี่ยวกับเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกระแสของบอนสีนะครับนะแต่วันนี้เรา ยังไม่พูดถึงเรื่องบอนสีนะครับ แต่เราจะมาดู มาทำนะครับ แปลงขยายแม่พันธุ์นะครับ อันนี้คือแปลงขยายแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้ผม ได้ <coughs> เอาทรายนะครับนะเอาทรายลงพื้นก่อนนะครับ แล้วก็มี ใบชำฉาบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วอันนี้เราก็ไปเอา แกบหมักนะครับ ซึ่งอยู่ทางคอกไก่นะครับ เอามาใส่อีกรอบนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาดูมะนาวนะครับ ตอนนี้มะนาวนะครับได้ลงเต็มพื้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันขายอะไรไม่ได้นะครับ นะฮะเราไม่ได้แปรรูปนะครับ เราก็เลยจะเก็บมะนาวเนี่ยนะครับ เอาไปใส่ ให้กับบอนสีนะครับ ใส่พื้นมันไว้นะครับ ดีกว่าเราไปทิ้งนะครับ ก็เพื่อจะให้มันกัดสีไปในตัวนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ย นะครับ เพราะว่า บอนนะครับ มันชอบ นะฮะบอนนี้ชอบ ความเปรี้ยวนะครับ ก็เลยจะเอาไปใส่ในแปลงแม่มันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับด้านนี้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่นะครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ เราก็จะเก็บ มะนาวนะครับ ไปวางไว้พื้นบอนนะครับ มะนาวพวกนี้นะครับก็คือ มันหล่นนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ หรืออาจจะใช้นะครับ แต่ว่าบ้านเรามันไม่ขายแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ราคาถูกเราก็ไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นนะครับ เราจะไปใส่พื้นนะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่กระจายเอา บางคนก็ฝานนะครับ แต่เราไม่ฝานนะครับ เดี๋ยวก็กลายเป็นปุ๋ยเองนะครับ นี้ก็ทำได้นะครับในกรณีที่เราไม่มีใบพวกมะขามนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับพอเราใส่มะนาวลงไปในแปลงแล้วนะครับบางคนอาจจะฝานก็ได้ครับแต่ว่าผมไม่ฝานนะครับผมว่า มันยังเล็กอยู่นะครับผมก็ตบลงไปนะครับ ตบลงไปดินนี่เราข้าวมาแล้วนะครับเราก็ตบลงไป นะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ดินนะฮะแกะหมักนะครับ หรือปุ๋ยคอกที่เรามีผสมกับดิน โอเค ครับตรงนี้ครับก็จะทำเป็นแปลงแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าการ ทำแปลงแม่พันธุ์เนี่ยนะครับถ้าเราใช้ดินนะครับ ถ้าเราใช้ดินหัวมันจะลงเร็วกว่านะครับอยู่ดีกว่าอยู่ในกระถาง นะอันนี้คือข้อดีของมันนะครับ นี่ครับแล้วเราก็แม่พันธุ์มาปลูกลงตรงนี้ครับ เราก็จะถมต้น ผมไม่ให้ไปเจอมาลูกมะนาวครับเดี๋ยวเราต้องมาใส่อีกครับ แต่บางคนนะครับมะนาวก็อาจจะฝานก็ได้นะครับฝานนะครับแต่ข้างล่างนี้เราเอาใช้ทรายลงนะครับ เพราะว่าทรายอาจจะได้มีการซับน้ำดูดน้ำไว้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีใบมะขามนะครับเราก็ใช้ตัวแทนนี้ได้นะครับ พืชไม่ตายนะครับ เพราะว่าบอนมันชอบ เปรี้ยวอยู่แล้วนะครับเพื่อกัดสีแล้วก็บำรุงต้นด้วยเลย ไปเอาดินมาอีกสักหนึ่งกระสอบนะครับมาใส่ให้มันสูงๆนะครับให้ ปิดให้มิดลูกมะนาว แล้วมะนาวก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับเมื่อพอดีแล้วครับมะนาวจะ ย่อยสลายนะครับ ต้นแม่พันธุ์นะครับก็คือต้นเล็กๆขนาดนี้นะครับเราจะมาเลี้ยงให้มันใหญ่ให้กลายเป็นแม่พันธุ์นะครับเราจะมา ขยายเป็นแม่พันธุ์ให้มันลงดินนะครับพอลงดินเสร็จปุ๊บ นะครับก็จะขยายขึ้นมาเป็นหน่อออกคือออกหน่อเร็วนะครับแต่เรามาใช้ใส่ในกระถางมันจะไม่ค่อยออกนะครับมันนาน อันนี้ก็เป็นถุง <coughs> อันนี้ก็เป็นถุงที่สองแล้วนะครับ นี่เราก็จะมาบอกนะครับว่า การใส่มะนาวเนี่ยครับ ต้องใส่ให้พอประมาณนะครับอย่าไปใส่เกินอย่าไปใส่เยอะเกินนะครับถ้าใส่เยอะเกินแล้วเนี่ย อะไรที่มันเป็นเกินๆนะครับอาจจะไม่เป็นผลดีนะครับก็ใส่พอประมาณนะครับกะเอานะครับ การใส่ ลงไปทั้ง ในดินทั้งลูกหรือครึ่งลูกเนี่ยนะครับก็คือ มันจะช่วยให้ หนึ่งนะครับกัดสีนะครับสอง นะครับ เรา ใช้แทนพวก ใบมะขาม ใบชำฉานะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของมันนะครับคือจุดหลักๆนะครับ นะครับตอนนี้ดินของเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะแม่พันธุ์มาลงนะครับ วันนี้ก็จะมีแม่พันธุ์ประมาณ 3-4 อย่างก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีแม่พันธุ์นะครับเอามาทำแม่พันธุ์ก็คือหนุมานนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งแม่พันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นแม่พันธุ์ครับก็คือ ทับทิมนะครับทับทิมสยามเม็ดเล็กนะครับแม่พันธุ์แล้วก็ จะมีอิเหนานะครับ อิเหนาที่มาทำแม่พันธุ์แล้วก็ ทับทิมเม็ดใหญ่นะครับที่มาทำแม่พันธุ์วันนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายออกนะครับก็คือ บอนตัวนี้นะครับ เราจะพูดไปลืมชื่ออีกแล้วชื่ออะไรวะ <laughs> นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะขยายนะครับทำให้ทำแม่พันธุ์ก็คือตัวนี้ครับ ง้าวกวนอูนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะขยายยังไงนะครับ เราจะมาทำแม่พันธุ์นะครับก็คือ หนุมานนะครับลงก่อนเลยนะครับ หนุมาน ชานสมองนะครับ เวลาปลูกนะครับก็ปลูกธรรมดาเนี่ยนะครับปลูกธรรมดา นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือหนึ่งนะครับเรา ต่อมาด้านนี้นะครับ ต้นที่สองครับก็คือ ทับทิมนะฮะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่นะครับอันนี้เราก็จะไปทำเป็นแม่พันธุ์นะครับนี้เราปลูกห่างๆกันสักนิดนะครับเพื่อว่าหน่อมันขยายขึ้นมานะครับ เราจะได้มาแซะเอาหน่อมันได้นะครับตรงนี้นะฮะเพื่อจะเอาไปปลูกนะครับอันนี้ก็คือแปลงแม่พันธุ์นะครับ อันนี้นะครับก็คือหงสุวรรณนะครับอันนี้เราก็จะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ หงสุวรรณนะครับเดี๋ยวไปรอบนอกนะครับ นี่คือหงสุวรรณนะครับเอาไว้ ทำแม่พันธุ์นะครับ ก็มีพื้นที่ไว้ให้มันนะครับ แตกออกมานะครับ เพื่อจะได้ขยายนะครับถ้ามันออกรอบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแซะเอาลูกมันนะครับ ออกมาได้นะครับ อันนี้ก็คือชุดแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นนะฮะอิเหนานะครับ นี่เราก็จะมาทำเป็นแม่พันธุ์ เราจะขยายออกมาทำเป็นแม่พันธุ์ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ของอิเหนานะครับ นี่เราจะใส่ห่างๆนะครับ เพื่อให้มัน จะได้ขยายนะครับ การที่จะให้แม่พันธุ์นะครับ ขยายแล้วก็ การลงดินนะครับ ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าแม่พันธุ์จะขยายออกนะครับ ตรงนี้นะ ขยายเร็วนะครับ แตกหน่อเร็วนะครับ นี่ก็ได้1 2 3 4ละ4พันแล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ ทับทิมเม็ดเล็กนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเรา จะมาขยายเอาแม่พันธุ์นะครับ หมุนคุยเอาเลยนะครับ นี่นะครับก็ได้หมด1 2 3 4 5 5 สายพันธุ์แล้วนะครับ5สายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีนิยมอันนี้นะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นไหมหรือว่าจะเป็น สายชนอะไรนะครับ ราคาแพงนะครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องหามานะครับ เอามาทำเป็นแม่พันธุ์ก่อนนะครับ แต่ว่าพวกนี้นะครับ อนาคตข้างหน้า นะครับ อาจจะ ดีดราคาขึ้น อย่างตัวนี้ก็กำลังเริ่มดีดตัวนี้ก็มีติดตลาดไปแล้ว ติดดาวอังคารไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกนะครับหนุมานอะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนตัวครับผมชอบหนุมานนะครับ ผมชอบสีที่มันสดๆนะครับ อย่างหนุมานเนี่ยนะครับพอมันกัดสีมันจะสวยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปเอา ง้าวกวนอูมาใส่นะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เราจะเอาไปทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือง้าวกวนอูนะครับ นะอันนี้เราก็แตกหน่อได้นิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ ง้าวกวนอูเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่าง้าวกวนอูนะครับรากมันยาวนะครับ เดี๋ยวเราไว้สักสองหน่อนะครับข้างนอกให้มันแยกออกมา แล้วก็จะไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ ตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็แม่พันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมารดน้ำเลยนะครับ แม่พันธุ์เรานะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะโตเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะหาไม้มาปัก ให้มันปัก รักษาทรงไว้นะครับ ถ้ามีอีกพันหนึ่งก็ดีเลยนะครับแต่นะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันครับ นี่มาแล้วนะครับ เราก็รดน้ำนะครับ ลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เราจะใช้บัวรดก่อนนะครับ แล้วก็ จะรดตอนเย็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับคลิปนี้ก็เสร็จแค่นี้นะครับ ก็คือทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่แม่พันธุ์นะครับ ก็รอหน่อออกมาแล้วก็แซะหน่อแล้วก็เอาไปขยายต่อนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะแตกหน่อไวแตกหน่อเร็วนะครับ <coughs> นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝากคลิป นะครับ ผมได้กลับมาทำ YouTube ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตามคลิปผมด้วยนะครับ เพราะว่าห่างหายไปนานนะครับเพราะติดภารกิจติดธุระอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็กำลังจะกลับมาทำเกี่ยวกับเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะมีสาระอะไรสำคัญสำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปนี้นะครับ เราก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ